โรงเรียนวัดเชิงกระบือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต 1นำโดยดร.ปานทัศน์แสงวิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1บริหารงานโดยนางสาวสุชาดาสังเสือโพ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเชิงกระบือ โรงเรียนวัดเชิงกระบือได้จัดทำ Best Practice นวัตกรรมการพัฒนาการอ่านด้วยกระบวนการ 3 จอ ได้แก่ ใจจำจดโดยคุณครูนิตยาวันทุมา ในกลุ่มสาระการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย การพัฒนาการอ่านด้วยกระบวนการ 3 จอประกอบไปด้วย 1 ใจ สร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ 2 จำ จำสิ่งที่เรียนรู้ 3 จด สามารถจดคำต่างๆได้ถูกต้อง เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 ปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และการเขียนที่ยั่งยืน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มสาระภาษาไทยที่สูงขึ้น วิธีการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์สภาพปัญหาการอ่านเขียนเป็นรายบุคคล จากนั้นนำนวัตกรรมไปใช้ให้กับนักเรียนอย่างเหมาะสม นวัตกรรม 3 จอสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ จำสิ่งที่เรียนรู้และสามารถจดจำคำต่างๆได้อย่างถูกต้อง ผลการดำเนินงาน จำนวนนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของโรงเรียนวัดเชิงกระบือมีจำนวนลดลง ครูมีนวัตกรรมการแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ สามารถนำไปใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย และกลุ่มสาระอื่นๆได้ ผลสัมฤทธิ์การสอบ RTNT และ ONET ของนักเรียนดีขึ้น
เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกลุ่มนะคะ แบ่งกลุ่มให้ทำอะไร เดี๋ยวดูกันนะคะ แบ่งกลุ่มเดี๋ยวดูก่อนว่าใครอยู่กลุ่มอะไรบ้าง กลุ่มหนึ่งยกมือค่ะ อันนี้กลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มสอง กลุ่มสามจำกลุ่มของตัวเองให้ได้ด้วยนะคะ กลุ่มสี่กลุ่มห้าและกลุ่มหก
ฉันคืออะไร มีไว้หนุนนอน ล้มตัวพักผ่อน นอนหลับฝันดี
อะไรคะ
ฉันก็คือ หมอนนั่นเองค่ะ
การคูณ การคูณ เรียน นักเรียน นักเรียนนะคะ แถวที่สี่อันนี้คุณนี้ใช่ไหมลูก ใครได้10คะแนนยกมือกลุ่มไหนได้10คะแนน อุ้ย กลุ่มไหนได้9คะแนน อยู่นะคะ ได้10คะแนนทุกกลุ่มเลยปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะเยี่ยมมาก ต่อไป6 7 8 9 10ชูขึ้นค่ะ ขึ้นข้อลงให้ครูดูก่อน กุญแจ กุญแจ ดูนะกุญแจชูขึ้นนะคะ ดูเฉลยบนกระดานอย่าเพิ่งลบนะคะ กุญแจกออุยอกุญจอแอแจกุญแจใครถูกยกมือ ให้คะแนนตัวเองตรงมุมนี้ตรงมุมนี้ลบออกลบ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  ตู้ เย็น ตู้ เย็นนี่เวลานั้นใช้นิ้วชี้อันเดียวนะลูกนะตู้เย็น เสร็จแล้วกลับไปนั่งที่ค่ะ คนที่สามในแต่ละกลุ่มค่ะคนที่สาม เขียนข้อ3นะลูกนะโรงเรียน โรงเรียน โรงเรียน คะแนนคะ8คะแนน สรุปคะแนนแล้ววันนี้กลุ่มหนึ่งได้8คะแนนกลุ่มสองได้9คะแนนกลุ่มสามได้8คะแนนแสดงว่าแต่ละคนเรียนเรื่องเล่ามาตราแม่กนค่ะไม่มีนอนหนูสะกดเขียนได้ใช่ไหมคะ ลำดับต่อไปเดี๋ยวนักเรียนลอกคำบนกระดานนี้เขียนคำบนกระดานลงในสมุดค่ะหัวหน้า